มันไม่ smooth สักทีอ่ะ
กินอย่างไรให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคู่มือได้รับข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับปัญหาและก็สถานการณ์ปัจจุบัน
ถ้าผู้บริโภครู้จักกินอย่างรับผิดชอบ
ครับ
ชาวประมงก็จะหาอย่างรับผิดชอบเช่นกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยให้เริ่มจากชาวประมงก่อนละกัน
ฮะ
เรายังไม่เริ่มแหละจนกว่าชาวประมงเขาจะหามาเริ่ม
เขาเออเขาจะเริ่ม
อ่ะไม่ได้
ครับ
ทีนี้ไม่รู้ว่าไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน จริงๆถ้าเราเริ่มซะชาวประมงก็จะคิดว่าอ๋อเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเขาเปลี่ยนละเขาเปลี่ยนวิธีนะเขาใส่ใจมากขึ้นนะเพราะการกระทำแบบเดิมๆการใช้อวนตาถี่แบบเดิมๆการทำลายแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะ
ต้องเป็นแบบนั้น ครับ ครับผม
ต้องเปลี่ยนนะ
ใช่เหมือนกัน
ผมผมเห็นการเปลี่ยนสีละคือการเปลี่ยนสีเนี่ยมันมันจะไล่จากสีใสๆของเราเนี่ยแล้วก็ไล่เป็นสีขาวขึ้นขึ้นขึ้นมานะเนี่ยจากถ้าสังเกตใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมมันจะเห็นเลยว่ามันจะมีแบบความไล่ขาวขาวขาวขึ้นมาแล้วเนี่ยไปแล้วอ่ะแค่ซอสก็อร่อยแล้ว
ใช่
แต่ปลานี่พิซซ่า
เพ สโต้ซี
เพสโต้ซีฟู้ดมาแล้วเรียบร้อยที่คุณชิมไปตะกี้
ฉัน
เดินดูบูธได้ก็อาจจะจีบ <laughs> ก็อาจจะจีบ
จีบพ่อค้าได้ด้วยเหรอคะ
นะครับผมของเราก็คือจากเลสู่จานนะแล้วเราเนี่ยก็จะรวบรวมรายชื่อทั้งหมดนะครับผมในการที่จะนำไปเพื่อรณรงค์
รู้ผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้เธอได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีแต่เธอ ที่ฉันมีแต่เธอ ใครร้องได้ช่วยกันร้องได้แน่นอน เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้อง